สวัสดีครับ มีเรื่องมาเล่า วันนี้มีเรื่องมาเล่ามาอัปเดตกล้อง Fuji X ร้อย ซิก ที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ และเรื่องที่สอง กล้อง Leica เอส แอล สาม ที่จะเปิดตัวในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ เรื่องแรก Fuji X ร้อย ซิก ที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ครั้งที่แล้วก็ได้เสนอไปว่าออกมาในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อัปเดตมาอย่างเป็นทางการของกล้อง Fuji X ร้อย ซิก เปิดตัวในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สามารถที่จะจัดส่งได้วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ถ้าสมมติว่าใครไปสั่งจองนะครับ ตามเว็บชั้นนำที่ขายพวกกล้องทั่วๆไปนะครับ หลังจากนั้นนะต้องรออีกเดือนหรือมากกว่านั้นนะครับ ที่จะมีการสั่งซื้อในรอบจองต่อไปของทางไทยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างนี้ สเปคของ Fuji X ร้อย ซิก ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เซนเซอร์ เอ พี เอส ซี X-Train ซีมอส ห้า เอช อาร์ บี เอส ไอ ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล สอง โปรเซนเซอร์ X Processor ห้า สาม ความไวแสงหรือ ไอ เอส โอ ได้ต่ำสุดอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สี่ ชัตเตอร์ นะครับ เศษหนึ่งส่วน หนึ่งแสนแปดหมื่น วินาที ห้า การตรวจจับวัตถุนะครับด้วย เอ ไอ แบบล่าสุด หก ไฮบริด ศูนย์จุดห้าสอง เอ็กซ์ โอ วี เอฟ พร้อม โอ แอล อี ดี อี วี เอฟ นะครับ ช่องมองภาพเนี้ยมีความละเอียด สามจุดหกเก้า ล้านจุด เจ็ด หน้าจอสัมผัสแบบเอียงได้มีขนาด สามจุดศูนย์ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดหกสอง ล้านจุดด้วยกัน แปด ถ่ายวิดีโอได้ หกจุดสอง เค สามสิบ พี เก้า การบันทึกวิดีโอเนี่ย ดี ซี ไอ ยู เอช ดี สี่ เค ที่ หกสิบ เฟรม สิบ ระบบ เอ เอฟ Hybrid นะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดด้วยกัน แล้วก็ปรับปรุงการติดตาม เอ เอฟ สิบเอ็ด การเชื่อมต่อแบบบลูทูธและก็ Wi-Fi สิบสอง โหมดการจำลองการถ่ายแบบภาพยนตร์ และก็ สิบสาม สล็อต ยู เอช เอส หนึ่ง คือถ้าพูดถึงเรื่องสเปคล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงกับสเปคที่เคยนำเสนอไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับมันส่วนมากสเปคมันก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย Fuji X ร้อย ซิก เนี่ยจะหนักกว่าตัวเก่านะครับ ตัว X ร้อย วี เนี่ยครับ เล็กน้อยมาพร้อมเลนส์ Fujinon ยี่สิบสาม มิล เอฟ สอง หรืออาจจะเป็นเลนส์ตัวใหม่ ราคาคาดว่านะครับ ราคาโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ เรื่องที่สอง ข่าวลือ Leica เอส แอล สาม ที่จะเปิดตัวในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ เซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นของทาง Sony นะครับ จะเป็นผู้ผลิต ซึ่งณ ซึ่งจะมีขนาดความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ล้านพิกเซล สเปคข่าวลือของ Leica เอส แอล สาม นะครับ หนึ่ง เซ็นเซอร์ขนาด หกสิบ ล้านพิกเซล แบบเดียวกับตัว เอ็ม สิบเอ็ด สอง มีขนาดเล็กกว่า เอส แอล สอง เล็กน้อย สาม ระบบป้องกันภาพสั่นไหวได้ถึง หกจุดห้า stop ด้วยกัน สี่ Phase Detection เอ เอฟ ห้า ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ เก้า เฟรม per sec หก ถ่ายวิดีโอนะครับ แปด เค ได้ที่ สามสิบ พี แต่ว่ามีการ crop ตัดนะครับ แล้วก็ สี่ เค หกสิบ พี Full Frame แล้วก็ เอส สาม ห้า นะครับ C สี่ เค สามสิบ พี เจ็ด กล้องตัวนี้นะครับกำลังทดสอบอยู่ในอยู่ในภาคสนามก็น่าจะไปทดสอบว่ามีประสิทธิภาพเท่าไหร่อะไรอย่างนั้น ข่าวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Leica เอส แอล สาม เนี่ย แล้วก็รอติดตามข่าวอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้เข้ามามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมาให้นะครับ สรุปวันนี้มีเรื่องมาเล่ากับสองเรื่องราวนะครับ เรื่องแรกก็คือกล้อง Fuji X ร้อย ซิก นะครับ ที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี นะครับ X-Train ซี มอส ห้า เอช อาร์ บี เอส ไอ นะครับ ซึ่งมีความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล และเรื่องที่สอง ข่าวกล้อง Leica เอส แอล สาม นะครับ ที่จะเปิดตัวในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ใช้เซ็นเซอร์นะครับ หกสิบ ล้านพิกเซล แบบเดียวกับตัว เอ็ม สิบเอ็ด แล้วพบกันใหม่กับรายการมีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ และฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องช้าง อิมเมท Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ